ดำเนินปฏิบัติการเทอราไซ
กลับมาแล้วเหรอ ขนาดให้ไปพักผ่อนก็ยังทำไม่เป็นสินะ
งั้นเหรอครับ ผมว่าผมเป็นคนรักษาสมดุลระหว่างงานกับชีวิตส่วนตัวได้นะครับ
ฉันไม่ได้พูดถึงนาย
เอ้า แล้วพูดถึงใคร
ดีใจที่ได้เจอพวกเธออีกนะ มีนา ชิยุน ฉันลองใจดีดูบ้างเพื่อให้พวกเธอได้ไปพักผ่อน แต่พวกเธอก็ยังทำมันพัง ละเมิดเขตอำนาจงั้นเหรอ จริงๆ เดี๋ยวนี้ฉันไม่รู้สึกตกใจกับปัญหาที่พวกเธอสร้างขึ้นด้วยซ้ำ มีนา เธอคงจะไม่รู้เรื่องพวกนี้ แต่ชิยุน ทำไมนายถึงไม่หยุดเธอ
ไม่ยุติธรรมเลยนะครับรองประธาน ผมพยายามกล่อมเธออย่างเต็มที่แล้วนะครับ
ตามกฎระเบียบของบริษัทคอฟฟินแล้ว นายก็ไม่มีสิทธิ์เถียงฉันด้วยคำพูดแบบนั้น ถ้าพยายามแล้วไม่ได้ผลสำเร็จอะไร อย่าลืมซะล่ะ
เอา
เรื่องสั่งสอนพวกเธอ เอาไว้ทีหลัง ตอนนี้ Task Force ในเขตอำนาจนั้นยุ่งมากๆ จนไม่มีเวลามาทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีกันแน่
งั้นเหรอครับ ว่าแล้วว่าต้องเป็นแบบนี้
เมื่อครู่นี้ องค์การบริหารโลกได้ออกประกาศเตือนสถานการณ์ฉุกเฉินระดับโลก ยานลึกลับที่พวกเธอสองคนเห็นน่ะได้ปรากฏขึ้นมาทั่วโลก นอกจากยานพวกนี้จะมีวัตถุคอร์รัปติดตามมาด้วยแล้ว เรายังพบกลุ่มอาการคอร์รัปชันเฉียบพลันเกิดขึ้นโดยไม่ทราบสาเหตุ
เรามีข้อมูลอื่นๆเกี่ยวกับยานพวกนั้นหรือเปล่าครับ
ก็ยังไม่ชัดเจนนะ แต่จากการประเมินคร่าวๆ คาดว่ามันน่าจะเป็นยานที่สาบสูญซึ่งอยู่ในครอบครองของ Repressor แต่นั่นก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องกังวลในตอนนี้ ปัญหาที่แท้จริงก็คือ
เราไม่มีทางทำลายยานที่สาบสูญซึ่งน่าจะเป็นต้นเหตุของเรื่องพวกนี้ได้อย่างสมบูรณ์
ฮะ
อย่างที่พวกเธอสองคนเห็น ยานพวกนี้ฟื้นสภาพตัวเองได้ แม้จะโดนทำลายทางกายภาพ ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้วิธีหยุดการฟื้นสภาพของมันได้
ในตอนนี้ พวกเขาบอกว่าปรากฏการณ์จะหยุดชั่วคราว ในระหว่างที่ยานอยู่ในสภาพถูกทำลาย พวกเขาก็เลยต้องโจมตียานซ้ำไปเรื่อยๆ ทุกครั้งที่มันฟื้นสภาพกลับมา แน่นอนวิธีนี้ช่วยแก้ปัญหาได้ชั่วคราวเท่านั้น ที่แย่ไปกว่านั้น กองทหารและหัวหน้าหน่วยของ Repressor ก็ใช้กลยุทธ์สงครามกองโจรเพื่อโจมตีจุดอ่อนของเรา
แล้วก็หมายความว่าผู้นั้นใช้วิธีแบ่งแยกและเอาชนะทำให้กองกำลังของพวกเราแยกจากกัน แล้วก็เข้าตีด้วยความได้เปรียบ คงจะไม่มีอะไรเลวร้ายไปมากกว่านี้แล้วหรอครับ
น่าเศร้าตรงที่ตอนนี้มันเป็นแบบที่นายพูดนั่นแหละ ชิยุน จากรายงานแล้ว พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากปรากฏการณ์ยานที่สาบสูญขยายบริเวณกว้างขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไป จากการคำนวณแล้ว ในอีก 3 เดือน แผ่นดิน 97% ไม่รวมขั้วโลกที่จะได้รับผลกระทบ
นั่นมัน
แต่ระดับ CSE ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง ดูเหมือนว่าคอร์รัปชันจะพุ่งเป้าไปที่มนุษย์เท่านั้น ดังนั้นระเบียบปฏิบัติที่ใช้สกัดกั้นปรากฏการณ์ CounterSide ในปัจจุบันก็ไร้ความหมาย
เอ้ย
องค์การบริหารโลกได้สั่งให้ Task Force ทั้งหมดออกเคลื่อนพลเต็มอัตราศึกแล้ว ไม่ว่าจะมีใบอนุญาตหรือไม่ กองกำลังเหล่านี้มีหน้าที่ทำลายยานที่สาบสูญในเขตอำนาจรับผิดชอบของตนเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม้ว่ามันจะไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาที่ยั่งยืน แต่การชะลอเวลาไม่ให้คอร์รัปชันแพร่กระจายก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้
ถ้างั้นเราก็ต้องไปทำลายยานพวกนี้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ไม่ต้อง
ทำไมล่ะคะ
เพราะบริษัทของเราขายเขตอำนาจทั้งหมดที่มีไปนานแล้ว
สังหรณ์ใจอยู่แล้วเชียว
ตอนนี้ก็มีเขตอำนาจที่เราบริหารร่วมกับคนอื่นอยู่บ้าง แต่ก็น่าจะเต็มไปด้วยทีมอื่นแล้ว ดังนั้น เราจะดำเนินภารกิจที่ค่อนข้างพิเศษจากลูกค้า
ภารกิจของลูกค้าเหรอ <laughs> ทั้งที่โลกตกอยู่ในความวุ่นวายแบบนี้นะ
เอาเป็นว่า แม้แต่องค์การบริหารโลกก็ยังต้องเคารพในการตัดสินใจของลูกค้ารายนี้เลยล่ะ ฉันเองก็ไม่แน่ใจ แต่งานนี้อาจทำให้เราได้ทราบเบาะแสวิธีหยุดเรื่องทั้งหมดนี่ ตายจริง เวลาผ่านไปเร็วเหลือเกิน ขณะนี้บุคคลเป้าหมาย2คนกำลังรอเราอยู่ณพิกัดนัดหมาย เพื่อช่วยเหลือเราในภารกิจ ฉันจะชี้แจงภารกิจให้ทราบเอง เมื่อพวกเธอได้เจอกับเขา ออกเดินทางได้แล้ว อีกเรื่องหนึ่ง เนื่องจากตอนนี้หน่วยรบ Task Force อื่นยุ่งกันหมด ปฏิบัติการชำระคอร์รัปชันเลยหยุดนิ่งเป็นอัมพาต เธออาจจะได้เจอกับวัตถุคอร์รัปเมื่อผ่านพื้นที่ที่มี CSE ระดับสูง ดังนั้น ระวังตัวด้วยล่ะ
เรียบร้อยหรือยังครับอาจารย์ ถึงรองประธานจะเตือนล่วงหน้าแล้ว แต่จำนวนวัตถุคอรับมากมายขนาดนี้ แสดงว่านี่มันต้องเป็นเรื่องใหญ่จริงๆสินะครับ ผมหวังว่าเป้าหมายที่เราจะต้องไปเจอจะยังปลอดภัยดีนะครับ
ชิยุน
ครับอาจารย์
ฉันถามอะไรหน่อยได้ไหม ศัตรูที่เธอเจอ เป็นหัวหน้าหน่วยของพวกรีเฟสเซอร์จริงๆน่ะเหรอ
อ๋อ เรื่องนั้นเหรอครับ ใช่ครับ น่าจะเป็นแบบนั้น แต่แน่นอน ว่าเราอาจจะยังไม่รู้ความจริงทุกอย่าง เบื้องหลังสิ่งที่เราเห็น
นั่นสินะ
ยอดไปเลยใช่ไหมล่ะครับ พวกนั้นคืนชีพคนตายได้ด้วย ผมพนันได้เลยว่า แม้แต่องค์การบริหารโลกในอดีต ก็คงไม่มีเทคโนโลยีแบบนั้นแน่ๆ ถึงคนจะปลื้มกันขนาดนั้นก็เถอะนะ เอ๊ะหรือว่า เป็นเพราะสารลึกลับที่สกัดจากตัวของมีนากันแน่นะ Clifford Factor หรืออะไรสักอย่าง อะไรนะ จะว่าไปแล้วเรื่องทำนองนี้ก็เกิดขึ้น ตอนที่ผมเจอคุณครั้งแรกนี่นะ เหมือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับพ่อแม่ของผม
จูชิยุน
หืม คุยอะไรกันเหรอคะ
โอ้คุณมีนา เรียบร้อยแล้วเหรอครับ ฮะ
เออ แต่ว่า เกิดอะไรขึ้นเหรอ พวกคุณทะเลาะกันเหรอคะ
<laughs> ไม่มีทางหรอกครับ ไม่มีหรอก ผมไม่โง่พอที่จะรนหาที่ตายแบบนั้นหรอกครับ ผมก็แค่ให้ความมั่นใจกับอาจารย์ เพราะเขาเป็นห่วงคุณมากเลยล่ะ รู้ไหม
เป็นห่วง เรื่องอะไรอะ
ก็เพราะดูเหมือนว่า เราจะต้องสู้กับสิ่งที่หน้าตาเหมือนกับรีเพสเซอร์บิชอปยังไงล่ะ สำหรับพวกเราแล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรหรอก แต่คุณมีอดีตที่พิเศษกับเธอนี่ เพราะฉะนั้นผมมั่นใจเอาไว้ว่า อาจารย์จะต้องเป็นห่วงคุณแน่ๆ
ไม่ต้องห่วงนะคะ คนที่ตายไปแล้ว ไม่มีทางฟื้นกลับมาได้อีก คุณก็เป็นคนพูดเอง เจ้าตัวนั้นไม่ใช่นาแร ฉันเข้าใจดีค่ะ
ดีมาก แล้วเธอมีธุระอะไร มีเรื่องจะรายงานเหรอ
เรื่องนั้น ฉันก็คิดว่าเราอาจจะเจอเป้าหมายที่พูดถึงแล้วล่ะค่ะ
งั้นเหรอ ถ้างั้นเรารีบไปเจอเขากันเถอะ พวกนั้นอยู่ไหนล่ะ
เหมือนว่าพวกเขาพาแขกที่ไม่ได้รับเชิญมาด้วยนะคะ
ยายบ้า ขับช้าๆหน่อยสิเธอจะทำพวกเราตายกันหมดนะ
<laughs> ไม่เป็นไร พวกเราไม่ตายแล้วค่ะ คิดว่านะ
ฮะคิดว่าเหรอหมายความว่ายังไงกันยะ
ก็บอกว่าไม่ต้องห่วงยังไงล่ะคะ รถเนี่ยมีถุงลมนิรภัยอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เอ้ยมันมีแต่ตรงที่นั่งคนขับยะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ คุณเองก็เป็นเคาน์เตอร์ไม่ใช่เหรอคะสารวัตร คุณจำเป็นต้องใช้ของพวกนี้ด้วยเหรอคะ
ฮะ พูดอะไรของเธอนะฮะ จะบ้าเหรอ
โอ้โอ้เบรกไม่ทำงานแล้วล่ะค่ะ งั้นฉันขอโดดไปก่อนนะคะ คุณเองก็อย่าตายละบ๊ายบาย
เดี๋ยวสิ เดี๋ยว
โดนเต็มๆเลย เราจัดการพวกมันได้แล้วใช่ไหม
กัง พวกมันโดดหนีก่อนรถระเบิด
ไอ้พวกนอกรีดโสโครกไม่ยอมตายง่ายๆใช่ไหม
ไอ้เจ้าพวกปีศาจอันชั่วช้าบังอาจมาลบหลู่นามของท่านศาสดา จะต้องประหารสถานเดียว
ไอ้พวกอวดดีนักหนานั่นน่ะบังอาจเข้ามาถึงถิ่นของลัทธิคำพยากรณ์แห่งมาเจ้าลันได้เฮ้ยไม่ยอมหรอกต้องประหารสถานเดียว ถ้าพวกมันยังไม่ตายแล้วก็เราจะฆ่าพวกมันและเมื่อตายแล้วพวกมันจะต้องจมดิ่งลงสู่ขุมนรก
เรายังไม่ตายใช่ไหม
<laughs> เห็นไหมล่ะคะ บอกแล้วไงว่าไม่เป็นไรนะ
เอ้ย นี่เธอทำรถพังเป็นคันที่7แล้วนะ ไม่สำนึกบ้างเลยหรือไง ว่าเธอกำลังผลาญภาษีประชาชนอยู่นะ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันไม่เครียดอยู่แล้ว เพราะคุณเป็นคนที่ต้องไปพูดกับผู้การ ไม่ใช่ฉัน ยังไงซะ เจ้าหน้าที่ระดับสูงต้องมีหน้าที่ไปคุยกับผู้บังคับบัญชาอยู่ดีนี่นา
เอ้ย ฉันมารับหน้าที่แทนชั่วคราวเฉยๆย่าเธอนั่นแหละ คือคนที่ต้องทำหน้าที่รักษาการแทนหัวหน้าทีมนะ
<laughs> อย่าโบยงานมาให้ลูกน้องแบบนั้นสิคะ ไปขอเวลานอก ขอเวลานอกค่ะ ทำอะไรสักอย่างสิคะสารวัตร
โอ้ย นี่ไงล่ะ ฉันถึงไม่ทำงานกับพวกไม่มีความสามารถ เฮ้ย โอ๊ย หลบไปสิ อย่ามาเกะกะฉัน แล้วก็หาที่ซ่อนซะ
พวกนั้นมันเป็นบ้าอะไรของมัน ยิง missile กันกลางเมืองแบบนี้เลยเหรอ บ้าไปแล้ว
<laughs> สงสัยจะชอบเล่นแรงนะครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ พวกคุณคือคนจากบริษัทคอฟฟินหรือเปล่าคะ
ใช่แล้วล่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ฉันร้อยตำรวจโทคังโซยอน จากกรมตำรวจค่ะ คุณคูเปอร์เล่าเรื่องของพวกคุณไว้มากมายเลย ถ้าทางพวกคุณจะเป็นเคาน์เตอร์ที่เก่งมากๆ อย่างที่เธอบอกเอาไว้เลยล่ะ
งั้นเหรอ ตอนแรกไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้นะเนี่ย ฉันนึกว่าเราจะได้นัดคุยกันอย่างสุภาพในร้านชาเงียบๆ หรืออะไรทำนองนั้น ไม่คิดเลยว่าจะต้องมาทักทายกันกลางถนน ในระหว่างที่เจ้าพวกบ้าที่ไหนก็ไม่รู้หยิบปืนกลมาสาดไปทั่ว
โอ้ ค่ะ คือเรื่องมันยาวเนี่ย
เฮ้ย ไอ้เจ้าพวกนี้เป็นใครวะ
บริษัททาร์ฟอสงั้นเหรอ พวกมันคือทหารรับจ้างเคาน์เตอร์
ในท่านศาสดาบอกว่าพวกมันไม่ว่างจนไม่มาหาพวกเราไง
เอาไงกันดีล่ะ เราหนีกันดีไหมอะ
เฮ้ย น้อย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  อย่าเพิ่ง จงอย่าเสียขวัญกำลังใจไป พวกเราน่ะยังมีสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านศาสดาให้ไว้ไม่ใช่หรือยังไงอ่ะ
เฮ้ยโอ้เออโอ้จริงด้วยจริงด้วยเรามีสัตว์ศักดิ์สิทธิ์
โอ้ <laughs> ใช่แล้ว สัตว์ศักดิ์สิทธิ์แห่งมาเจลลันผู้ยิ่งใหญ่ จงคุ้มครองพวกเราด้วย ชำระล้างพวกนอกรีตให้สิ้นไปจากโลกใบนี้ด้วยพลังแห่งศรัทธาของพวกเรา บุกเข้าไป
ว้าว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  มีวัตถุคอรับค่าสูงด้วยเหรอเนี่ย พวกนั้นเก่งกว่าที่คิดเอาไว้อีกนะครับเนี่ย
เอาล่ะ เรื่องยาวๆนั่นคงต้องเล่าทีหลังแล้วล่ะ จัดการเจ้าพวกนี้กันก่อนเถอะ